ก็มีเรื่องที่ชาวธรรมศาสตร์และประชาชนทั่วไปควรจะได้ทราบไว้ว่าในวันเปิดมหาวิทยาลัยครั้งแรกคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั้นเปิดที่อาคารหลังหนึ่ง อยู่ตรงหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ปัจจุบันนี้นะครับอยู่ตรง มุมถนนราชดำเนิน อาคารหลังนี้เป็นอาคาร ของห้างสรรพสินค้า ชื่อห้างแบทแมนแอนด์โกนะครับ ในวันนั้นในวันเปิดนั้นนะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์รัชกาลที่เจ็ดได้เสด็จไปทรงเป็นประเป็นประธานแล้วก็ท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ซึ่งเราเรียกว่าเรียกท่านว่าเป็นท่านผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยคือผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเป็นผู้กล่าวรายงานที่หลายๆคนคงจะได้ยินว่ามหาวิทยาลัยเปรียบประดุจบ่อน้ำ ที่สามารถบำบัดความกระหายแล้วก็ผู้คนมีศักดิ์มีมีสิทธิ์ที่จะไป ดื่มน้ำเพื่อบำบัดความกระหายนั้นได้นะครับนั่นแหละพิธีเปิดอันนี้แหละครับไม่ได้อยู่ตรงท่าพระจันทร์มาทุกวันนี้อันนี้วันเปิดวันแรกนะเนื่องจากว่าเป็นมหาวิทยาลัยตลาดวิชาที่เปิดกว้างมากก็มีคนเข้าไปสมัครเรียน ตัวเลขเท่าที่เป็นทางการนะครับ เจ็ดพัน กับ เก้าสิบสี่ คน ว่าเมื่อคนไปสมัครเรียนมากอย่างนี้นะครับก็เก็บค่าเรียนรู้สึกคนละยี่สิบบาทยี่สิบบาทได้มาก จนขนาดมีเงินพอมาซื้อตรงที่ท่าพระจันทร์ตรงท่าพระจันทร์ที่ที่ที่เป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทุกวันนี้นะครับ มาซื้อที่ตรงนั้นซึ่งเดิมเป็นเขตวังหน้า ก่อนที่จะเป็นก่อนที่เราจะไปซื้อนั้นก็ เป็นที่ตั้งของกรมทหารราบที่สี่ นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ไปซื้อมาจากทหารนะครับ แล้วก็เอาเรือนนอนของทหารสี่หลังมาต่อกัน แล้วก็ทำหลังคา เป็นรูปโดมเข้ามาครอบไว้โดยท่านสถาปนิกผู้ผู้ทำนี่ก็คือคุณหมิวหรือคุณจิตรเสนอภัยวงศ์เป็นคนทำตามความคิดของท่านปรีดีที่ต้องการให้ยอดโดมแทนที่จะเป็นจะเป็นยอดโดมวงกลมเหมือนกับที่อื่นก็เป็นยอดโดมเหมือนดินสอเพราะว่าให้เปรียบกับ อาคารหลังนี้เป็นที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ได้เรียนรู้ให้คนได้มีปัญญาเฉียบแหลม นะครับเงินที่ไปซื้อ ที่ดินตรงนี้ สี่สิบเก้า ไร่ยังมีเงินเหลือไปซื้อธนาคาร ได้อีกหลังหนึ่งไว้ให้นักศึกษาได้ไปฝึกงานนักศึกษาที่เรียนทางด้านพาณิชยศาสตร์และการบัญชีไปฝึกงานตรงนี้ด้วยนะครับนั่นแหละครับต่อมาพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คืออีกสองปีหลังจากเปิดแล้วถึงได้ ปรับปรุงอาคารใหม่ เสร็จก็ย้ายมาอยู่ที่ท่าพระจันทร์จนจนทุกวันนี้ครับ